ท่านผู้ชมครับ ผมแบบ มันไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริงๆนะ คือไม่ไหวอ่ะ คุณอาจจะงงผมขอบอกก่อน คุณอาจจะงงว่าทำไมผมถึงแบบ มาอยู่ด่านนี้ ผมเนี่ยมาเล่นมาก่อนแล้ว แต่แบบ ผมอะหัวร้อน หัวร้อนแบบ ขั้น ultimate แบบทนไม่ไหวแล้วจริงๆอะ แบบทนไม่ไหวอะ เหมือนคนกินของเผ็ดไปประมาณเหมือนคนกินแบบ หัวร้อนอะมันผมตายไป100 กว่าครั้งอะ เล่นไป2 ชั่วโมงโอ้ท้อ ไม่ไหวแล้ว ผมต้องมาทำตอนผมนี่คือตอนจบของ แมป แผนภูมิความยากคือเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ผมว่าแม่งโคตรยากเลย โคตรจริงนะเฮ้ยดูดิดูดิอ่ะนี่คือตัวอย่าง ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยก็ง่ายดิพี่ดูดิ เนี่ยคุณคิดว่าง่ายไหม เกคุณคิดว่าง่ายไหมคุณคิดว่าง่ายไหม ดู นั่นคือตัวอย่าง จริงๆหัวร้อนมากกว่านี้ ก็อย่างเงี้ยแหละ หัวร้อนจริงๆ เฮ้ย จบแค่นี้ จากลาแบบนี้เถอะแต่ใครอยากเล่นแบบนี้ก็ ไปพิมพ์เอาเอง เชื่อคลิปก็มีบอกอยู่ว่าแบบ แผนภูมิความยากมันเป็นไม่ได้ลองไปเล่นดูผมก็เข้าใจว่ามันหัวร้อนขนาดไหน โอเคโอเคตั้งสติ อ่าฮะ จบแค่นี้แหละบาย ดูดิว่าคลิปหน้าผมจะเล่นแบบอะไรนะ ของ่ายๆ